Robux หมดไม่พอใช่ไหม นี่เลยร้าน MARU SHOP ร้านเติม Robux ระบบอัตโนมัติและระบบ ID Pass ระบบอัตโนมัติใช้งานง่ายๆ เพียงแค่เราใส่ ID กรอกจำนวนเงินที่เราต้องการเติมในราคา rate 5.5 หลังจากซื้อเสร็จ Robux จะใช้เวลา 5-7 วันในการส่งเข้า ID และระบบ ID Pass เพียงแค่เราใส่ ID และ Password ใน Roblox หลังจากเลือกสินค้าเสร็จแล้ว ให้เรารอ 12-24 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับตามระดับคิว ไวที่สุดก็ 1 ชั่วโมง ถ้าท่านใดสนใจใช้บริการกับทางร้าน MARU SHOP ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกม Roblox ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook search คำว่า Edit My คุณจะเจอร้านที่มีโลโก้สีเหลืองที่อยู่หน้าแรกของ feed จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลย และในตอนเย็นของทุกๆวันจะมีผลไม้ปีศาจจาก map One Piece Legendary มาวางจำหน่ายที่หน้าเพจอีกด้วย และทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ร้าน Crystal Shop ร้านเติม Robux ระบบ ID Pass และ VIP Server เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และเว็บไซต์ crystalshop.com นอกจากนี้ยังมีบริการรับกดผลกด game pass ใน map Blox Fruits และ King Piece รับกดเพชรใน map All Star Tower Defense และยังมีบริการรับฟาร์มใน map Blox Fruits อีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Map Blox Fruits นะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาปลอมตัวเป็นเอ็ดเวิร์ดนิวเกตนะครับผมหรือหนวดขาวนั่นเองนะเหมือนไหมครับผม หนวดผ้าคลุมผมนะครับแล้วก็ ผ้าคลุม แล้วก็บีเซนโต ไงเหมือนไหมแล้วก็ skill นะครับผมของผลสั่นสะเทือนนะครับ นี่นะครับ อย่างเท่ อย่างเท่ นี่นะครับ อันนี้โชว์ skill เฉยๆนะเพราะว่าพี่ไม่เอาไปลงดันหรอก <laughs> โชว์ให้ดูเฉยๆพี่ไม่ใช้หรอกนะครับพี่จะใช้ผลพระนะเพราะว่าผลพระมันเคลียร์ดันได้นะครับผลสั่นสะเทือนเคลียร์ไม่ได้นะครับ ผลอะไรก็แล้วแต่พี่ไม่เคยเคลียร์ผ่านเลยนะนอกจากผลพระนะครับไม่งั้นมันแบบจะช่วยผู้เล่นที่แบบอยากลงดันไม่ได้เนาะโอเคก็เดี๋ยวเราไปหาผู้เล่นที่แบบอยากจะลงดันกับเรากันดีกว่านะครับไป โอเคครับผมก็ตอนนี้นะครับหนวดขาวได้เข้ามาอยู่ในเซิร์ฟธรรมดาแล้วนะครับเดี๋ยวรีบเข้า safe zone ก่อนนะครับ โอเคก็ตอนนี้นะครับเราเข้ามาใน safe zone แล้วเนาะก็เดี๋ยวเราประกาศในเซิร์ฟนะครับว่าจะมีใครลงดันกับเราหรือเปล่าเนาะ โอเคครับผมก็เหมือนจะมีคนจะลงด้วยนะครับใช้ผลพาเหมือนกันเนาะ ก็เหมือนจะไปล่า fragment นะครับไป fragment ก็ไปนะครับ โอเคได้เพื่อนแล้วนะครับ ไปล่า fragment กันเพื่อน ไป let's go อุ้ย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  ใช้ผลพาเหมือนกันด้วยนะครับ ชึบ น่าจะเคลียร์ไวนะดันไฟนะผู้ชมผลพาสองคนเลยนะครับ อุ้ยอุ้ยโดนโดนโดน โอ้โหเพื่อนไหวไหมเนี่ย โอเคจบก่อนแรกโอ้โหเวลาดีมากครับผม ฟิว เวลาโดนไอ้ผลหนามมันลากนี่คือเสียเวลามากนะผู้ชม เอ้า เพื่อนหายไปไหนอะ เพื่อนหาย โดนเพื่อนทิ้งอีกแล้ว โอ้ ทำไมเราช่วงนี้โดนเพื่อนทิ้งบ่อยจัง โอ้เซ็งเลยนะครับ คนเดียวอีกแล้วเหรอเนี่ย <laughs> เหงาเลยคนเดียวนะครับ โอ้โดนช็อต โอ้โหโอ้โหโอ้โหเกินอันนี้เกินลุมเกิน นี่เนี่ย ตุ้มตุ้ม ตุ้ม โอเคจบกอสองนะครับ ฟิว อุ้ย อุ้ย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  ตุ้ม ตุ้มอ้าวเวิร์ด <laughs> นี่เนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย กลัวอยู่ตัวเดียวนะท่านผู้ชมคือไอตัวที่มันใช้หมัดสายฟ้า คือกลัวมันสตันใส่นะครับ อุ้ยนี่ไงนี่ไงรอดเฉย โอเค จบเกาะ3ไปเกาะ4นะครับ พุ่งไปไหนเราอยู่นี่ เฮ้ยพุ่งวืดพุ่งวืด ช่วงนี้สเต็ปดี เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวโดนช็อต เดี๋ยวโดนช็อต นี่แน่ระเบิดไปก่อนนะครับระเบิดวงนะ ลดการชุมนุม นี่แน่ เบิร์ดลดเลือดนะสมมุติว่ามันมีไฟบนพื้นเงี้ยคือ NPC มันก็โดนลดเลือดเหมือนกันนะครับ มา อีกชุดหนึ่ง ชึบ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  ระเบิดวง เผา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  แตกหนึ่ง ชึบ รอบที่แล้วที่เราแบบโดนช็อตตรงนี้เนาะเกาะนี้เลยนะครับ NPC มัน หมัดสายฟ้ามันเยอะอะต้องกระจายวงก่อน ตุ้ม ชึบ ตุ้ม อ๋อ เสร็จ2ตัวนี้ก็น่าจะเคลียร์เสร็จนะครับสำหรับเกาะ4เนาะ ปราบเรียบร้อย ไปเกาะสุดท้ายนะครับฟิว โดนเพื่อนทิ้งมา2รอบแล้วนะครับ <laughs> รอบแรกหลุด รอบนี้น่าจะหลุดหรือกดออกเนี่ยแหละผมว่าน่าจะกดออกนะครับ สำหรับเกาะสุดท้ายนะมันจะมี NPC เนี่ยมันชอบไปติดซอกหินตรงนั้น ทำให้แบบมันไม่ยอมเดินมานะแล้วทำให้เคลียร์ช้านะครับ เราต้องยืนประมาณเนี้ย ยืนประมาณตรงนี้นะครับ เห็นไหมมันยังไม่มาจากตรงนู้นสักตัวหนึ่ง ชึบตุ่ม ตุ่ม <laughs> บอสตกน้ำเลยเนี่ย ลากบอสมาแถวนี้ดีกว่านะผมว่า เนี่ยเห็นไหมมันติดอยู่ตรงนี้2ตัวนะครับ หรือว่ารอบหน้าเราควรมายืนตีแถวนี้ ตุ้ม ตุ้ม โอ้โห ไกลเกินไกลเกิน จะเหลือเวลากี่นาทีเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชิบ โอ้ย บอสใกล้แล้วนะครับ โอ้ย โอเคบอสแตกนะครับตัวนี้น่าจะตัวสุดท้ายละเคลียร์ละ โอเคเรียบร้อยจบดันนะครับผม โอ้โห โดนเพื่อนทิ้งนะท่านผู้ชม2 วันติดเป็นอะไรที่แบบ เสียใจมากเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่าบอกนะมาล่าค่าหัวเนี่ย อ๋อไม่ใช่เนาะ โอเคครับผมก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบด้วยนะครับก็คนนี้ไงคนที่ทิ้งเรานะครับหรือแบบโดน ABC ตีตายก็ไม่รู้นะครับไม่ได้ดูกำลังนัวๆอยู่นะฮะโอเค ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมกันจนจบนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องเราด้วยเนาะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย อ๋อผมโดนระเบิดตกน้ำตายโอเค ให้อภัย